ที่จังหวัดลำพูนเกิดเหตุไฟไหม้บ้านหลังใหญ่กลางดึกที่ผ่านมาเสียหายทั้งหลัง เมื่อกลางดึกคืนวันที่ 21 กรกฎาคม 2567 เวลาเที่ยงคืน 30 นาทีเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุสภ.เมืองลำพูนได้รับแจ้งจากประชาชนว่าเกิดเหตุไฟไหม้บ้านขึ้นที่บ้านต้นผึ้ง หมู่ 1 ตำบลเหมืองง่าบริเวณถนนสายลำพูนเชียงใหม่สายใน ไฟกำลังลุกไหม้บ้านอย่างหนักเนื่องจากเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้จึงรายงานผู้บังคับบัญชาพร้อมแจ้งสารวัตรเวรดำเนินการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุพร้อมประสานรถดับเพลิงจากเทศบาลใกล้เคียงเข้าระงับเหตุทันที เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบว่าไฟไหม้บ้านชั้นครึ่งเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ของนายถวิลทิพย์มณีเลขที่ 199/1 บ้านต้นผึ้งหมู่ 1 ตำบลเหมืองง่าอำเภอเมืองลำพูน ไฟกำลังโหมไหม้อย่างหนักโดยมีชาวบ้านใกล้เคียงมาดูเป็นจำนวนมาก ขณะที่รถดับเพลิงจากเทศบาลใกล้เคียงกำลังระดมฉีดน้ำสกัดไฟที่กำลังลุกไหม้และฉีดสกัดไฟที่กำลังจะลุกลามไปยังบ้านใกล้เคียง เนื่องจากเป็นร้านค้าจำหน่ายยางรถยนต์หากลุกลามไปจะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี โดยเจ้าหน้าที่งานป้องกันทต.เหมืองง่าทต.อุโมงค์ทต.บ้านกลางทต.หนองช้างคืนสมาคมกู้ภัยร่วมใจลำพูนสมาคมกู้ภัยอมรินทร์ใต้กู้ภัยทางหลวง 810 กู้ภัยทำทางหลวง 505 สมาคมกู้ชีพกู้ภัยลำพูนทต.เวียงยองทต.ประตูป่าและทต.มะเขือแจ้ได้ระดมรถดับเพลิงเข้าเสริมกำลังกันระดมฉีดน้ำสกัดไฟที่จะลุกลามไปบ้านใกล้เคียงและฉีดควบคุมไฟที่กำลังลุกไหม้บ้านจนสงบลง ส่วนไฟที่ลุกไหม้บ้านหลังใหญ่นี้กว่าจะควบคุมเพลิงไว้ได้ก็ใช้เวลาไปกว่า 30 นาทีจนทำให้ทรัพย์สินเสียหายหมดทั้งหลังแต่เคราะห์ดีที่ไม่ลุกลามไปยังบ้านใกล้เคียง สาเหตุการเกิดไฟไหม้บ้านในครั้งนี้ยังอยู่ระหว่างตรวจสอบของพนักสอบสวนสภ.เมืองลำพูนและตำรวจวิทยาการซึ่งเข้าตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง